สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองผลิตภัณฑ์ Ageless นะคะ ที่มีกระแสแรงมากๆเลยจากอเมริกานะคะ กระแสมันแรงมากจนข้ามมาถึงเอเชีย แล้วก็มาถึงบ้านเรานะคะ ลองกันดูเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ได้ของมาอยู่ในมือของkeepawแล้วนะคะ ขออนุญาตลองกับคุณแม่ตัวเองเลยนะคะ รบกวนคุณแม่ฝากถือนิดนึงค่ะ ก็เขาบอกว่าบีบเท่าเมล็ดถั่วเขียว เท่านี้นะคะ อันนี้ลักษณะมันจะเยอะไปนิดนึง ลองแต้มป้ายๆนะคะ ข้างนี้ปกติคุณแม่จะเยอะอยู่แล้ว เราลองข้างนี้ก่อนแล้วกัน เขาบอกว่ามันเห็นผลตั้งแต่ สี่สิบห้า วินาทีแรกที่ใช้ คือพูดตรงๆว่าก็อยากจะเห็นกับตานะคะ กว่าจะได้มาเนี่ยคือตบตีแย่งชิงกับเขามามากๆเลย กล่องหนึ่งนี่เขาเรียกว่ามีค่าดั่งทอง มองบนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทดลองฝั่งนี้ด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้วทดลองสองฝั่งไปเลย เพราะว่าฝั่งเนี้ยคุณแม่จะมีถุงถุงใต้ตาเยอะมากกว่าฝั่งนี้ แล้วก็เราจะมาทดลองฝั่งนี้ด้วยนะคะ ปกติเขาจะทดลองกันข้างเดียว แต่ว่าของคุณแม่นี่จะเห็นชัดมากก็ทดลองไปเลยสองข้างนะคะ ให้เห็นกันไปเลยอืม ข้างนี้หายไปแล้วจริงๆด้วย มันกระชับขึ้น มองบนนะคะ มองบน อืม ทางขวามือ เรียบไปแล้วค่ะ ทางซ้ายมือ มันเร็วมากๆนะคะ เมื่อกี้เราเพิ่งทาไปแป๊บเดียวเอง ถุงใต้ตาฝั่งนี้ หายค่ะ จริงๆค่ะ มันเห็นผลชัดมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องถุงใต้ตานะคะ ตอนนี้ถุงใต้ตาที่มีเมื่อสักครู่ หายไปแล้วนะคะ หนูขออนุญาตเลยละกันเดี๋ยว